พี่มัมตอนนี้ขออัปเดตสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
80%ค่ะ เกือบ 100%แล้ว
โอ้
ค่ะ
พี่มามหนูถามเลยนะก่อนอยากรู้หน่อยหนึ่งว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย
ดีขึ้นดีขึ้น
มันเป็นยังไง
วันที่
วันที่พี่
วันสุดท้าย
สลบอยู่ที่ห้อง
เหตุการณ์วันนั้นเกิดจากอาการมันหายใจไม่ออกมันแน่นแน่นไปหมดทั้งตัวเลย แน่นแบบน้ำท่วมปอด
อ๋อคือน้ำท่วมปอดแต่พี่ไม่รู้ว่าน้ำท่วมปอด
ไม่รู้พี่
มันมีทรายอะไรก่อนหน้านั้นไหมคะ
ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีแบบ เอ๊ะพอกินข้าวเสร็จแล้วทำไมแบบจะนอนหายใจไม่ค่อย flow ไม่ค่อยถนัดหายใจได้ครึ่งเดียว แล้วก็แน่นแน่นคิดว่าเป็นโรคแค่ท้องอืดพี่ปล่อยให้เป็นอย่างเงี้ย2 อาทิตย์กระทั่งวันสุดท้ายมันเป็นน้ำท่วมปอดนะพี่ถึงต้องไปโรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นคือก่อนนั้นพี่รู้สึกไม่ไหวแล้วคือพี่โทรหาเพื่อน
โทรหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่อยู่อยู่ต่างจังหวัดโทรหาพี่ชายให้พี่ชายมาดูพี่ชายก็อยู่เชียงใหม่ ก็มีพี่สะใภ้ที่อยู่กรุงเทพเนี่ยพี่สะใภ้ก็รีบมาดู รอกู้ภัยอีก1 ชั่วโมงอ่ะที่พี่หายใจอึดอัดหายใจไม่ออก
ในใจตอนนั้น
อีก1 ชั่วโมงในใจตอนนั้น
คิ ดถึงอะไรอยู่
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงหน้าน้อง คิดถึงหน้าพี่ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตุยแน่ รู้ตัวเองก็จะตุยแน่
มันเหมือนโทษนะพี่นะความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังจะไปแล้วเหรอ
ใช่ แต่พี่ก็ต้องพยายามตั้งสติเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ ชั่วโมงนั้นอ่ะ
พี่มามขามันเหมือนความรู้สึกเหมือนโทษนะมันเหมือนโมเมนต์คือ จิตสุดท้ายก่อนไปไหม
พี่คิดว่าพี่ไปแล้วด้วยซ้ำ
ตอนที่พี่เข้ารถ
ตอนนั้น
เพราะว่าตอนขึ้นรถกู้ภัยเนี่ยพอบอกถึงโรงพยาบาลแล้วพอเขาเอาถ่ายรถลงจากรถกู้ภัยไปขึ้นเตียงรถพยาบาลอ่ะ
ค่ะ
พี่ไม่รู้เรื่องแล้ว พี่ไม่รู้พี่
จิตตอนนั้น
จิตตอนนั้นคือฝันแล้วก็สบายมาก
รู้สึก
ไม่อยากตื่นเลย
จริงเหรอ
กำลังลอยแบบกำลังฝันดีเลยอ่ะทำไมอ่ะแบบฝันดีอยู่ดีก็สะดุ้งตื่น พี่คิดว่าพี่เพิ่งหลับแป๊บเดียวทำไมมาสะดุ้งตื่น แต่หมอบอกว่าคุณหลับไป3 ชั่วโมงสลบไป3 ชั่วโมงตื่นมาก็มีท่อช่วยหายใจคาอยู่นี้แล้ว
เจ็บนะเนี่ยท่อเนี้ย
โอ้โหบรรลัยที่สุดเลยแบบบันเทิงมากเจ็บมาก